สวัสดีครับวันนี้ขอนำท่านผู้ชมและสมาชิกนะครับเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับ เข้าสู่รายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้ก็จะเห็นว่าผมกำลังนั่งเพาะมะละกอนะครับก็เริ่มชักมีความขี้เกียจนะครับว่า มันกรอกดินแล้วมันช้านะครับก็คือใช้มือแล้วกรอกลงในถุงเล็กๆเนี่ยนะฮะ จะทำยังไงให้มันทำงานได้ง่ายขึ้นแล้วก็เอ่อ เรียกว่า ทำได้สะดวกและเร็วขึ้นนะครับจากเดิมเนี่ย ก็ต้องกำมาแล้วก็กรอกลงแบบนี้นะครับ มันก็จะมีส่วนหนึ่งหกไปบ้างไม่เข้าถุงบ้างอะไรเงี้ย มันก็จะทำให้เราช้ากว่าเราจะเสร็จในตัวของถุงถุงหนึ่งเนี่ย บางทีผมก็เพาะตัวของมะละกอเนี่ยบ่อยนะครับวันนี้ก็จะเห็นว่าที่ผมกำลังเพาะตัวนี้เป็นมะละกอ อีกสายพันธุ์หนึ่งที่ผมกำลังจะปลูกในปีนี้นะครับในปี หกสองนะครับก็คือจะ ปรับเปลี่ยนสายพันธุ์ที่สวนนะครับจากเดิมเป็นมะละกอฮอลแลนด์นะครับ ก็เดี๋ยวลองปรับเปลี่ยนเป็นตัวของมะละกอ Red Lady บ้างนะครับตัวนี้เป็นมะละกอ Red Lady นะครับก็คือสายพันธุ์ส่งตรงมาจากไต้หวันนะครับ เป็น ตัวของมะละกอที่ผมว่ามันก็ทานอร่อยอีกตัวหนึ่งมันมีความหอมเฉพาะตัวบางคนถ้าเกิดไม่ค่อยชอบกลิ่นมะละกอที่แบบเรียกว่าแรงๆขึ้นจมูกอย่างเงี้ยครับ ไอตัวนี้มันอาจจะมีกลิ่นแต่ ไม่ถึงขั้นครับ แรงขึ้นจมูกไปเลยนะครับ มันก็เรียกว่าอร่อยแล้วก็เนื้อนี่จะแดงมากถ้าเกิดใครเคยกินนะครับแล้วความหวานนี่ก็ไม่แพ้กันกับตัวของ มะละกอฮอลแลนด์เลยนะครับ วันนี้นะครับที่เห็นมาพูดคุยในเรื่องของชวนเพาะเม็ดมะละกอแล้วก็ขั้นตอนในเม็ดมะละกอวันนี้ไม่ได้พูดถึงที่จะมาสอนในเรื่องเพาะเม็ดมะละกอนะครับเพราะว่าเม็ดมะละกอเนี่ยได้มีการสอนมาแล้วนะครับถ้าเกิดใครอยากย้อนไปดูแบบรายละเอียดที่ลงลึกเกี่ยวกับการเพาะเมล็ดมะละกอให้ย้อนไปดูในเรื่องของการเพาะเมล็ดมะละกอได้นะครับวันนี้ผมจะมาทำอุปกรณ์อำนวยความสะดวกที่เรียกว่าช่วยในเรื่องของการกรอกดินใส่ถุงนะครับก็คือว่า เราจะทำอุปกรณ์ไงจากของที่มันเหลือใช้ของที่มันหาได้โดยที่ไม่ต้องไปซื้อเขานะครับ อ่ะสมมุติว่า คนที่เอ่อไม่ทำเองมันมีอุปกรณ์สำเร็จไหมผมผมก็มีนะครับเนี่ยผมซ่อนไว้แต่อุปกรณ์ตัวนี้ผมจะเอาไว้กรอกพวก ถุงฝรั่งนะครับที่เป็นพวกฝรั่งกิ่งใหญ่แบบนี้นะฮะที่เห็นเห็นนี่กำลังแตกนะครับเป็นฝรั่งกิมจูที่ตอนกิ่งใหญ่ช่วงนี้กิ่งจะขาด จากในสวนไปเพราะว่า รากมันไม่ค่อยสวยนะครับผมก็เอามาชำเองนะครับซึ่งถุงใหญ่มันใช้แบบนี้สะดวกถ้าสมมุติว่าเราเอามากรอกแบบนี้ มันมันเทแล้วมันปากมันใหญ่กว่าถุงนะครับ ทีนี้เราก็จะมาทำอุปกรณ์ที่เรียกว่าอำนวยความสะดวกตรงนี้ทำยังไงทำง่ายๆทำได้ด้วยตัวเองนะครับวันนี้เราจะทำในเรื่องของอุปกรณ์กรอกดินเพื่อ ใช้ในการ กรอกดินลงถุงที่เป็นถุงขนาดเล็กนะครับวันนี้อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมมานะครับก็คือ หนึ่งเลยท่อ พี วี ซี เก่าๆนะครับสองไซส์ขนาดสองนิ้วนะครับ ตัวเนี้ย จะเป็นอุปกรณ์ที่จะมาช่วยในการกรอกดินของเราได้ไงเดี๋ยวเรามาดูตอนต่อไปนะครับวันนี้อุปกรณ์เราใช้ไม่เยอะนะครับก็อุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งก็คือ เลื่อยตัดเหล็กนะครับก็คือเป็นใบเลื่อยขนาดเล็ก ที่เราจะทำการ ผ่าท่อนะครับคราวนี้นะครับท่อตัวนี้นะฮะ มันจะเอามาทำตัวของ อุปกรณ์กรอก เม็ดมะละกอได้นะครับขั้นตอนทำง่ายๆเลยนะครับ ให้วางเลื่อยเป็นแนวเอียงแบบนี้นะครับ แล้วให้เหลือตรงเนี้ย ให้เราเอาข้อมือเราวัดก็ได้นะครับให้เอียงประมาณนี้ให้เอาไว้เหลือให้มือจับหน่อยนะครับ ประมาณถ้าดูว่าจากคมที่มันจะเฉือนอันสุดท้ายเนี่ย ก็ประมาณสักสิบเซนนะครับแล้วก็เอียงเลื่อยให้สุดเลยนะครับแล้วก็เรา ทำการเริ่มทำการเลื่อยนะครับ เลื่อยมันลงไปนะครับ ใจเย็นๆนะครับตัวนี้จะได้อุปกรณ์ในเรียกว่า กรอกดินง่ายๆเลยนะครับคือ เราสามารถ ทำได้ด้วยตัวเองแล้วก็ไม่ต้องไปซื้อเขาด้วยตัวนี้ ลดการซื้อเขาเราทำเองนะครับสบายมาก สำหรับอุปกรณ์ตัวนี้นะครับก็คือใครที่กรอกแล้วก็เรียกว่า เพาะพวกถุงเล็กๆอยู่มันผมว่าตัวนี้เหมาะสมมากสุดๆละ ที่หยุดนี่คือเมื่อยนะครับ อ่า เสร็จเรียบร้อยนะครับ มีคนอยากจะเข้าเฟรมครับนี่นี่มานี่เร็ว มาเร็วมานี่ เดี๋ยวไม่มีสมาชิกเขาถามหาอีกว่าวันนี้ไม่มีคนมาเข้าเฟรมนะครับ ก็อันนี้มาผู้ช่วยนะครับ ชื่อนินนี่นะฮะตัว ดำๆขายาวๆตัวนี้จะเป็นที่สร้างความเสียหายให้กับฝรั่งเนี่ยมันนอนอยู่บนต้นฝรั่ง เอานั่งลงเร็วๆนั่งลง ให้ท่านผู้ชมเห็นหน้าหน่อย นั่งลงเออนั่งลงช่วยพ่อตรงนี้ เนี่ยเดี๋ยว วันนี้เอาผู้ช่วยมาด้วยนะครับ ให้นั่งโชว์อ่ะมองกล้องสิไม่ต้องมาตรงนี้พ่อ อ่าเมื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับก็คือว่า ตรงนี้เราจะได้เป็นตัวของอุปกรณ์ที่เรียกว่าตัวของกรอกดินลงถุงมาเสร็จเรียบร้อยเห็นไหมครับง่ายมาก นะครับแล้วก็ เราก็มาเริ่มกันเลยว่ามันง่ายยังไงนะครับเราก็ ตรงนี้นะครับเราก็ตักดินขึ้นมาแล้วปุ๊บเทลงไป สองรอบเห็นไหมครับ ง่ายกว่าเดิมไหมฮะนี่ปุ๊บปุ๊บ เอาดินเติมนิดหน่อยนะครับเพื่อที่ก่อนที่เราจะหยอดเมล็ดลงไปนะครับปุ๊บ นี่เราก็เอาเมล็ดหยอดลงไปนะ ทำการโปรยดินอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวเราเทียบจากวิธีเดิมนะครับว่า วิธีเดิมเราเนี่ยทำยังไงแล้วมันช้ากว่ากันไหมนะครับ นี่นะครับวิธีเดิมของเรา กรอกส่วนหนึ่งก็หกไปนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ลงไปในถุงทีเดียวนะครับ ปึ๊บ ก็นั่งกรอกกันไปก็ใช้มือโกยไป ไปมันก็ช้า เนี่ยก็คือเอาเม็ดใส่เหมือนกันนะครับแต่ว่า วิธีที่เราทำแล้วเนี่ย ตัวนี้มันจะง่ายกว่าก็คือว่าพอเรา เอาอุปกรณ์ที่เหลือใช้มาทำเราก็จะไปเป็นเครื่องมือพิเศษตรงนี้มาช่วยในเรื่องของการกรอกดินลงถุงอ่าอันนี้ทดลองแบบวิธีเก่าคราวนี้ก็เป็นเป็นวิธีใหม่อีกอย่างตัวนี้ มือไม่ต้องโกยนะครับก็คือมันสามารถที่จะเสียบลงไป ในดินแล้วก็ เอาตัวของดินเนี่ยขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็ สามารถเทลงตัวของ นี่ได้เลยเห็นไหมฮะ นี่คือ เอ่อเรียกว่า อุปกรณ์ที่เราสามารถทำได้ด้วยตัวเองแล้วก็ง่ายด้วยแล้วก็ สามารถลดเวลาในเรื่องของการที่ว่าเราต้องมานั่ง กรอบดินแบบนี้นะครับ ใส่ทีละกรัมทีละกรัมนะครับมันก็เกิดความล่าช้านะครับตัวของเม็ดมะละกอนี่ก็คือว่าก่อนหน้านี้ผมแช่น้ำอุ่นมาละนะครับ อ่าทำให้ดูอีกสักอันนึงนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยพอเราใช้มีเขาเรียกว่าอุปกรณ์อำนวยความสะดวกก็ท่านจะสามารถทำเป็นแบบไหนก็ได้นะฮะคือว่าจะเทลงด้านล่างหรือจะแบบสวมลงด้านหลังอ่านี่ก็เนี่ย ได้เหมือนกันนะครับก็คือแล้วแต่จะเทลงข้างหน้าก็ได้ ไปข้างหลังก็ได้นะครับเนี่ย ได้ทั้งหมด ปึ๊บเห็นไหมครับ อุปกรณ์ของเราง่ายไหมนะครับ ก็คือว่า บางทีตะกี้เราอาจจะดูในเรื่องของมุมองศาในเรื่องของการวางเลื่อยไม่ทันนะครับ การวางเลื่อยหรือว่าทำให้มุมองศามันเอียงออกมาแบบนี้คล้ายๆที่ผม ตัดออกมาแบบนี้นะครับ ใครมีไฟเบอร์นะครับเขาเรียกว่าเครื่องตัดเหล็กก็ สามารถที่เรียกว่าเอา เอาตัวท่อเนี่ยไปวางเข้าแท่นนะครับ เข้าแท่นตัดแล้วก็สามารถ เลื่อยออกมาได้เลยนะครับ จากอุปกรณ์ที่เห็นนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราเนี่ยไม่ได้ เลื่อยได้แค่อันเดียวนะครับ หลังจากที่เราตัดไปแล้วจากเศษท่อที่เราเป็นเศษท่อเหลือทิ้งนะครับพอเราตัดเสร็จไปแล้วปุ๊บ เราได้ออกมาสองตัวก็คือว่าเราก็เอาตัวนี้มาอีกตัวหนึ่งแล้วเราก็เลื่อยตัวนี้ออกนะครับ เราก็ได้เป็นสองตัวเนี่ย ก็จะได้มีเอาไว้สำหรับช่วยกันกรอก แล้วก็มันจะทำให้เรียกว่างานของเราเนี่ยมันง่ายลง แล้วก็ ความเร็วในการที่เราจะนั่งกรอกดินมันไวขึ้นนะครับ เดี๋ยวผม เน้นตัวในเรื่องของการวางเลื่อยอีกทีนะครับ การวางเลื่อยนะครับก็คือให้วาง ระหว่างแนวที่จะตัดเฉือน แล้วก็ แนวที่เรียกว่าจะคว้านออกเนี่ย ให้มันเอียงแบบนี้นะครับ อันนี้คือความชัดเจนในเรื่องของท้ายตอนท้ายคลิปนะครับ ก็คือที่ผมจะเน้นย้ำก็คือมันจะได้เลื่อยออกมาเป็นแบบประมาณแบบนี้นะครับ คราวนี้เราก็ จะทำงานได้ง่ายขึ้นแล้วเราก็จะมีมะละกอไว้กินกันนะครับ มะละกอเรดเลดี้ตรงนี้เดี๋ยวก็เพาะไว้สักประมาณหนึ่งเดือนก็จะพร้อมสามารถที่จะเอาไปลงหลุมหรือว่าลงพื้นที่จริงได้เลยนะครับ วันนี้ก็รายการดำเนินมาถึงช่วงท้ายของรายการก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่เอาไปทำแล้วก็ เอาไปลองผิดลองถูกที่สวนดูนะครับ ก็คือว่า อุปกรณ์นี้มันอาจจะไม่สามารถเลื่อยได้ทีเดียวเหมือนผมนะครับ เพราะว่าก็ผมก็ได้มีการลองอะไรมาแล้วท่านก็ลองเลื่อยดูเพราะว่ามันเป็นเศษที่มันทิ้งแล้วเราก็เอามาใช้ให้มันเป็นประโยชน์นะครับ สมาชิกเก่าก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม สมาชิกใหม่เข้ามาติดตามรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม subscribe นะครับ เพราะว่ารายการเราเนี่ยก็จะนำตัวของเทคนิคดีๆที่เรียกว่าทำสำเร็จแล้วที่สวนลีลาวดีเนี่ยก็จะนำมาฝากกันในครั้งถัดไปนะครับ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับ และถ้าใครจะติดต่อสอบถามก็สามารถกดลิงก์มาจากหน้าช่องเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนได้เลยนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ